สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับ ปี 2011 นะฮะ กับซีรีส์ของเราครับนะ เอามาสดบทเป็น GM อีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้ฮะ ซีรีส์ที่เอานักมวยปล้ำ WWE AEW นะ หรือสมาคมใดก็ตามนะ ที่พอหาทำ template ได้นะครับ มายำเป็นเนื้อเรื่องใหม่ๆให้ได้ดูกันนะฮะ นี่เอา AJ Styles เฮ้ย เฮ้ยนะ นายบอกได้ไหมว่าคนที่จะเจอกับฉันนะมันคือใครนะชอนนะเข้าใจหรือเปล่าฮะ ชอนบอกได้ ฉันจะบอกให้ก็ได้แต่นะ คนที่จะเจอกับนายอ่ะคือคนที่ไม่เคยเจอกับนายมาก่อนนะ โอ้ยอะไรวะพูดอะไรของนายนี่ฮะ ชอนบอกเอ้ย เริ่มคิดหนักแล้วนะว่าจะเอาใครมาเจอกับ ทางด้านของ AJ Styles นะใน The Bash นะ ก็คิดว่าน่าจะมีประกาศแหละนะครับผมนะ มาทั้งหมด 5 แมตช์ถ้วนนะ ที่จะเกิดขึ้นใน Pay Per View นี้นะฮะ ในส่วนของนี่แชมป์ US ฮะ เฮ้ย ฉันนะจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะแย่นะนี่ว่าฉันนะจะป้องกันแชมป์นะสามเศร้า US และฉันนะจะบอกไว้เลยว่าแชมป์เนี่ยมันจะอยู่กับฉันแน่นอนนะแย่เพราะฉะนั้นนะพวกนายคาดหวังได้เลยว่าฉันนะจะเอาแชมป์คืนมานะ คือจะป้องกันแชมป์ไม่ได้แหละนะสำหรับพี่แย่ของเรา LA Knight นะฮะ ก็ศึกนี้ครับมีแมตช์การปล้ำทั้งหมด 5 แมตช์ด้วยกันนะ ในศึก The Bash นะที่จัดกันขึ้นนะ ของภายใต้แบรนด์ SmackDown อย่างเดียวล้วนเลยนะครับผมเนาะแต่ว่าแมตช์นี้ฮะครบรอบ 100 ตอนฮะ มาก่อนเลยครับผมนะฮะ แมตช์นี้กำหนด 1 ยกนะครับผมนะฮะ เป็นแมตช์ No DQ นะฮะ No Disqualification Match นะ ไม่จากไมอามี่ฟลอริดา มาแล้วครับผมนะฮะ นี่ The Rock ครับมาแล้วนะ นี่ฮะ If you smell นะนี่ อันนี้น่าจะเป็นชุดในช่วงปี 2000 2001 นะฮะสำหรับ The Rock นะในตอนนั้นนะนี่เป็นไงล่ะฮะ มาฮะ Dwayne Johnson นะ หรือว่า The Rock นะ เหมือนมีข่าวว่าปีนี้นี่แกจะไม่โผล่มาให้ได้เห็นแล้วนะมาอีกทีนึงก็ช่วงปีหน้านะฮะ ช่วงที่ WWE จะเอาเข้า Netflix แล้วนะฮะสำหรับ The Rock นะ นี่ครับผมนะ วันนี้บอกไม่จะมาเปิด Big Match เลยนะ ครบรอบ 100 ตอนในเอามาสดบทเป็น GM ของเราฮะ นี่สูดอากาศบริสุทธิ์สักหน่อยนะ นานๆจะได้มาปล้ำทีนึงนะนี่ The Rock ฮะ ในเอามาสดของเรานี่เพิ่งโผล่มาใน Extreme Rules นะฮะ ใช่ไหมน่าจะเป็น Backlash นะฮะที่ทางด้านของโรมันนะฮะจับคู่กับ The Uso นะ Bloodline นะ เจอกับทางด้านของนะ The Rock Solo แล้วก็ทางด้านของ ใครนะ ผมจำชื่อไม่ได้ซาโมโจนะฮะนี่ขณะที่คู่ต่อสู้ของเขาครับ นี่จากฟลอริดาครับนี่ใส่เสื้อมาเลยฮะ OTC มาเลยนะฮะ นี่โรมันเรนส์ นี่โรมันเรนฮะออกมาแล้ว นี่ใส่เสื้อ OTC มาด้วยนะเสื้อใหม่ล่าสุดนะ แต่เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้เหมือน ตามฉบับนะแต่ว่าเอาให้มันทรงคล้ายๆไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ท่านมหาจักรพรรดิซามัวหัวโตผู้ยิ่งใหญ่นะฮะแต่ตอนนี้นี่ต้องมาไล่กระทืบโซโลซิโกอานะฮะ ก็โรมันครับจะมีคิวปล้ำใน The Bash นะเจอกับโซโลซิโกอานั่นแหละนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าแมตช์จริงกับแมตช์จริงของเรานะจะได้เกิดขึ้นก่อนหรือว่าแมตช์ที่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนนะก็ต้องรอดูรอติดตามครับกันนะครับผมนะ นี่ฮะโรมันเรนครับเจอกับเดอะร็อกนะในกติกา No DQ ฮะจะเป็นอย่างไรรอดูรอติดตามกันได้นะครับผมนะใครที่ชื่นชอบซีรีส์ของเราฮะฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะนี่โรมันเรนฮะนี่โชว์พลัง The Big Dog ซะหน่อยว้านี่อู้อา นี่เป็นไงล่ะ OTC ของเรา คือมันไม่มีเวอร์ชั่นที่เป็นชูนิ้วนะสำหรับในเกมภาคนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะให้แกได้แหกปากโวยวายซะหน่อยนะฮะในโรมันเรนของเราอะอู้อา ปะ let's go ฮะ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่า30 นาที Time Limit สำหรับแมตช์นี้ฮะโรมันเรนส์ปะทะเดอะร็อกครับ นี่มานี่หัวหน้าเผ่าซามัวอ๋อฮะจับยก suplex ลงไปก่อนเอากดเลยละกันกรรมการนับหนึ่งหยังได้แค่หนึ่งเท่านั้นแหละโรมันเรนบอกอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้เดอะร็อกอะไรฮะมานี่มาจะต่อยเหรอฮะมานี่จับ side headlock หนึ่งที โรมันเรน hip toss ลงไปฮะทุ่มข้ามสะโพก โรมันเรนปีนี้ 39 นะ ส่วนเดอะร็อกครับ 51 52 ไปแล้วนะ นี่ฮะ พีเพิล แชมป์มหาชนของเรานะ คือที่ได้แชมป์มาก็น่าจะเป็นในช่วงที่เหมือนประมาณแบบว่า ตอนนั้นเดอะร็อกเป็นธรรมะมั้งนะฮะ แล้วก็ได้แชมป์มาเพราะว่า เหมือนแบบตอนนั้นคนดูเชียร์หนักมากเลยมั้งนะฮะ คนดูก็เลยตั้งฉายาให้แกเป็นเดอะแชมป์มหาชนนะฮะ แต่ว่าแชมป์มหาชนคนแรกจริงๆเลยจะเป็นในส่วนของ DDP นะ Diamond Dallas Page นะฮะ แต่ตอนนั้นนี่ Diamond Dallas Page นี่เป็นแชมป์ US ด้วยนะ ไม่ได้เป็นแชมป์โลกนะฮะ เพราะแชมป์โลกส่วนใหญ่นี่จะไปอยู่ที่โฮแกนอะไรซะมากนะฮะ ซะส่วนใหญ่แหละโฮแกนว่าพวก star ระดับ top นะฮะ แต่ว่าที่เป็นแชมป์มหาชน เพราะว่าแกนี่ ได้ ปล้ำดีปล้ำได้แบบว่า คนดูเชียร์แหละนะฮะ มาแต่ก็ไม่ได้เข้าเรื่องอะไรกับเดอะร็อกเท่าไหร่นะแมตช์นี้เนี่ยฮะ มานี่โรมันเรน มายังไงต่อตุยหนึ่งทีไม่ได้ตบเลยนี่เดอะร็อกบอก ทุบใส่ซะด้วยนี่ฮะ ให้เวลา 30 นาทีเต็มที่ในการตีกันนะแมตช์นี้เนี่ยมานี่จับ DDT ลงไปฮะเดอะร็อก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแมตช์นี้มันจะจบไวหรือเปล่านะก็มารอดูกันแล้วกันนะฮะ ตุยหนึ่งทีก่อน มาใส่ headlock ก่อนฮะมานี่ uppercut สวนโรมันเรน มาจะจับมาได้ throwback ลงไปเลยหัวปักพื้นโรมันเรนนี่เป็นไงล่ะจงบูชาข้าพเจ้าซะทิ้งศอกลงไปด้วยโรมันเรนบอก คู่นี้เนี่ยเอามาสดบทเป็น GM นี่เจอกันแบบเฉียวๆนะในเวอร์ชั่น3-3นะฮะ แต่ว่าในเวอร์ชั่นที่ปล้ำกันจริงนี่ยังไม่ เรียกว่าทั้งในเวอร์ชั่นปล้ำกันจริงนะฮะแล้วก็ในส่วนของเอามาสดนี่คือเพิ่งจะเจอกันในแมตช์นี้แมตช์แรกนะฮะโรมันเรนกับเดอะร็อกนะ ก็มีเฉียวที่คิดว่าน่าจะเจอกันแหละใน WrestleMania 40 นะฮะ แต่ว่า The Rock ตอนนั้นนี่ไม่ได้เป็นผู้ชนะอะไรเลยแค่บอกว่าอยากจะเจอกับท่านหัวโต๊ะแค่นั้นเองนะฮะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้เท่า คือก็กลายเป็นว่าแค่จับคู่ tag team กันเฉยๆนะฮะ ก็มารอดูกันใน WrestleMania ปีนี้นะว่า The Rock กับโรมันจะได้เจอกันไหมหรือว่าจะเป็นแค่แบบว่า The Rock เจอกับโคดี้โรสนะ หรือว่าจะเป็นสามเศร้าอีกอันนี้ก็ต้องรอดูรอติดตามกันนะ Samoan Drop ลงไปโดย โรมันเรนฮะ มาโรมันเรนบอกได้เวลาปิดฉากแล้วหรือเปล่ามานี่โดนเข่าดักก่อนโดยเดอะร็อก เดอะร็อกเหรอฮะมานี่ตบเอาหลบได้ยังไงตุยกลับ โรมันเรนมานี่เอาหลบมาหนึ่งทีแล้วเฮ้ยมา spear ซะเลยเฮ้ยโอ้โหแล้วเอาเดอะร็อกบอกของขึ้นเลยจังหวะนี้เตะหนึ่งทีมานี่ยังไงก่อนโอ้โหโรมันเรนมานี่ Lou Thesz นะโอ้โห อุ้ย spear เสร็จปุ๊บฮะลุกขึ้นมาเฉยเลยเดอะร็อกเมื่อกี้ตกใจ มาโรมันเรนลากศพมันขึ้นมา มายังไงตุยหนึ่งทีมาตบหลบได้โรมันเรนเตะก่อน โรมันบอกมานี่เอาขามานี่ฮะ ยังไงขามันชอบเตะเหรอฮะเข่ากระแทกซะเลย finisher หมดด้วยกันทั้งคู่แล้วเมื่อกี้แต่ spear หนึ่งดอกแล้วฮะโรมันเรนเมื่อกี้ มานี่จับเหวี่ยงอัด turnbuckle ไปเดอะร็อกครับ ก็เราจะยีหน้าไม่ได้โรมันเรนหลบมาก่อนเหรอโดนเตะร่วงไปเลย นี่ฮะเดอะร็อกบอกมาแน่ลุกขึ้นมาฮะหัวหน้าเผ่างั้นเหรอฮะหัวหน้าเผ่าเหรอหัวหน้าเผ่าเหรอฮะมานี่มาใส่ running dropkick ลงไปฮะใส่หัวโรมเดอะร็อก เดอะร็อกหลบมาได้หลบตบ มาตบอีกทีนึงอ่ะต่อยกลับต่อยคืน มานี่เตะมาโรมันบอกมานี่เหวี่ยงไปมา clothesline ใส่ ทิ้งศอกเอาไม่ได้ คู่นี้นี่ก็ คือถ้าถาม ความคาดหวังนะฮะว่าแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรนะ คือถ้าแมตช์นี้ให้เป็นกติกาแบบ Bloodline Rule ที่แบบตีกันยับยับนะฮะโอ้โหมีพวกมาช่วยเหลือตีกันนี่ก็ผมก็ว่าน่าจะดีนะฮะ คือถ้าให้คาดหวังคุณภาพที่จะเป็นแบบอารมณ์แมตช์ที่แบบตีลังกากัน 3-4 ตลบอะไรประมาณอย่างนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้แหละนะฮะจะไปคาดหวังแมตช์ประมาณนั้นก็คงจะยากเนาะ แต่ คาดหวังความสะใจอะไรพวกนี้นี่ผมว่าน่าจะ คู่นี้น่าจะใส่กันยับแน่ๆแหละนะฮะทั้งเดอะร็อกและโรมันนะก็ต้องรอดูกันฮะว่าคู่นี้จะได้เจอกันจริงหรือเปล่าเพราะ pre-order กันนานนานเหลือเกินนะ ตั้งแต่ WrestleMania 31 เลยนะที่แบบว่าพอมีช่วยเหลือกันนะฮะเดอะร็อกมานี่ มาพลิกศพมาแล้วยังไงเดอะร็อกอ้าวยังไงข่วนลูกตาสักทีหนึ่งก่อนโรมันเรนมาจับแบกอีกครั้งหนึ่งใส่ slam ลงไปฮะ หลังฟาดพื้นสักทีหนึ่งแต่ว่าเดอะร็อกบอกยังกูยังเอาแล้วโรมันบอกกูหนีก่อนมี finisher กูหนี <laughs> นี่กูหนีเลยนี่โรมันเรนบอกนี่เป็นไงล่ะฮะ มาเดอะร็อกบอกขอลงตามมาลงตามมาเหรอเอาเฮ้ย อ๋อ no DQ แมตช์นี้ no DQ ถืออาวุธมาเอ้าไม่ได้เดอะร็อกมานี่ DDT ใส่พื้นคอนกรีตซะเลย มาลากศพโรมันขึ้นมาเหวี่ยงขึ้นไปบนเวทีซะ นี่ กรรมการนับ4แล้วฮะจังหวะนี้ มาเดอะร็อกรวบหลังโรมันทุบหลังก่อน คือตั้งแมตช์ไว้ให้เป็น no DQ นะ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละมันยังไม่มีใครใช้อาวุธอะไรกันนะ คือมันไม่ใช่ Extreme Rule ด้วยไงนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะคาดหวังให้ใช้หยิบอาวุธมาตีฟาดฟันกันก็ไม่มีทางหรอกนะพูดเลย มาโรมันเรนฮะ เหมือนจะได้เปรียบเดอะร็อกนิดๆนะ เพราะว่าใส่ท่าแล้วแต่ เดอะร็อกนี่ก็มาตืบได้ในช่วงหลังๆแล้วแหละนะฮะ จังหวะนี้เนี่ยฮะ People Stomp ไปเมื่อกี้เดอะร็อกเหรอเดอะร็อกเหรอฮะ แชมป์มหาชนกันเด้อฮะ ยังไงต่อย ยังไงเดอะร็อกเหมือนจะมี signature อีกแล้ว อะไรเนี่ยฮะ มา beast wristlock หนึ่งทีทุบไปที่ท่อนแขน โรมันเรนเราจะ clothesline เดิน Samoan Drop อีกแล้ว โดยโรมันเรนฮะอ๋อโรมันมี signature นี่หว่านึกว่ามีมาจับเหวียงไปเด้งมาหนึ่งเชือกจับเจิบเอาวืดเฮ้ยเอาจับเจิบวืดอีกแล้ว โอ้โห วืดสองดอก ตุยหนึ่งทีมานี่เอาโรมันเรนมา side headlock มาก่อน side headlock side headlock side headlock uppercut หลบได้เดอะร็อกบอกมานี่โดนสามศอกโดนจามศอกอีกทีหนึ่ง มายังไงโรมันเรนจะมี Superman Punch ให้เราได้เห็นไหมตุยก่อนเอา มาตบเหรอมานี่จับเสียบแบกเลยเดอะร็อก Samoan Drop นี่ซามวนเอ้ยฉันก็ซามัวเหมือนกันนะนี่ ฉันก็ใส่เป็นนะ Samoan Drop นี่ มานี่มา hip toss ลงไปฮะทุ่มข้ามสะโพก เดอะร็อกบอกชักจะยังไงเยมานี่ลงมาเอาอาวุธดีกว่า นี่เดอะร็อกบอกลงมาเอาอาวุธดีกว่า จังหวะนี้ฮะ นี่โรมันเรนก็อูอาไปก่อน อูอาตามสไตล์ฮะมายังไงโรมันเรน อูอาลุกขึ้นมาลุกมาเปล่าฮะเดอะร็อก นี่โรมันก็อูอาเก่งเหลือเกิน เดอะร็อกบอกมาได้จังหวะแล้วตีเอาตีวืด ตีวืดตีวืดเหรอฮะมานี่โรมันเรนบอกอะไรนี่ อุตส่าห์ไปหยิบมา จะเอาโดน neckbreaker ซะอย่างนั้นฮะเดอะร็อก มาเดอะร็อกบอกมานี่ หยิบอาวุธมาให้ตายใจเฉยๆ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละมานี่ หันหลังมาจับมาใส่ back suplex ลงไปฮะ เดอะร็อกบอกมานี่พลิกศพมาโดนข่วนหน้าโดยโรมัน Lou Thesz Press ฮะขย้ำต่อย ตุยโอ้ยนึกว่าแตกยังไม่แตกฮะโรมันบอกยังไม่แตกเว้ยนะมานี่จับทิ้งศอกลงไป คู่นี้เผชิญหน้ากันใน Fast and Furious Hobbs and Shaw นะฮะในโรมันกับเดอะร็อกเนี่ย ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมวยปล้ำสักเท่าไหร่นะฮะมาเอาจับกดเลยละกันกรรมการนับเร็ว1 2 3เรียบร้อยเอาบทจะชนะก็ชนะกันดื้อๆอย่างเงี้ยนะโรมันเรน ฮะ โอ้ยบทจะชนะก็ชนะกันดื้อๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะโหโรมันเรนอะไรครับเนี่ย ผู้ชนะในแมตช์นี้ Here is the winner Roman Reigns นี่โรมันเรนฮะ ขย้ำต่อยลูเตอร์เพจไป 3-4 ทีฮะ โอ้โหเดอะร็อกบอกกูแพ้ก็ได้วะ อะไรครับเนี่ยแมตช์นี้โอ้ความคาดหวังหลักร้อยฮะ คุณภาพหลักสิบปะโถเอ้ยนะ นี่ฮะโรมันเรนฮะ สามารถเอาชนะเดอะร็อกไปได้ครับนะ โอ้โห ด้วย แต่จริงๆก็ใส่ spear ไปดอกนึงแล้วฮะ แล้วแหละสำหรับโรมันเรนฮะนี่เชือดคอเลยโซโลซิโกอาหรอแน่จริงก็เข้ามาสิว่านะนี่ฮะ โรมันเรนครับนะ สามารถกระทืบเดอะร็อกไปได้ในแมตช์นี้ฮะนี่ประกาศศักดาซะหน่อยนะนี่ เฮ้ยใครว่ากูนอนกูไม่ได้นอนนะเว้ยนะบอกก่อนนะเฟ้ยแน่ๆโรมันเรนฮะ คือจริงๆนี่ตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่โรมันเรนโดนกระทืบตลอดนะฮะ โอ้โห ก็ต้องรอดูกันฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะ นี่ครับ โอ้โรมันไม่นอนนะบอกไว้ก่อนนะไม่ฮะ มีอะไรต่อหรือเปล่าครับเนื้อเรื่องนะ นี่โรมันเรนบอกแน่เดอะร็อกมึงต้องนอนนะมึงต้องนอนเข้าใจเปล่าฮะ แล้วเอาเฮ้ยโซโลมา โอ้ยโซโลมาอีกแล้วโซโลบอกมานี่จ้าเอตัวเองโอ้โหกระทืบอีกแล้ว มาโซโลกระทืบซะเลยนี่เฮ้ยมาตีอ่ะตีฮะ ตีอีกตีเข้าไปนี่โรมันเรนฮะนี่เอ้ยเดอะร็อกบอกแน่เป็นไงล่ะฮะซามวนนี่ซามวนของพวกเรานี่จงเจริญนะนี่พวกเรานี่ซามวนที่แข็งแกร่งนะเข้าใจหรือเปล่า โอ้โห โซโลกับเดอะร็อกฮะโอ้โหร่วมมือกันแหละอย่างที่บอกไปนะใน Backlash นะฮะที่จับคู่กันไปนะโซโลกับเดอะร็อกฮะร่วมมือกันก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเอ้าชอนกับดรูแล้วสเตฟานี่มันแอบฟังเฮ้ยเอ้ยทำดีมากนะชอนนะที่ทำให้ฉันได้กลับมานะรู้หรือเปล่าฮะเรื่องฉันเกลียดทริปเปิลเอชมากเป็นไหนไหนเลยนะใช่ใช่ฉันก็เกลียดมันอยู่เหมือนกันนะมันก็ทำตัวอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นนี่ฉันจะให้นายนะมาช่วยจัดการหน่อยละกันนะนี่โอ้สเตฟานี่ฮะฟังแล้วก็รู้สึกโอ้โหผัวฉันนี่โอ้โหโอ้ยที่นี่ไอ้ผัวฉันเข้าโรงพยาบาลเพราะฝีมือชอนใช่ไหมเนี่ยฮะ เอาแล้วสิโอ้โหกลายเป็นว่าดูจากทรงแล้วบทโอ้โหโอ้ยอีรุงตุงนางซะเหลือเกินฮะในเอามาสดของเรานะฮะ ก็ต้องรอดูกันครับใน สัปดาห์หน้านะในศึก The Bash นะจะมีอะไรเกิดขึ้นให้พวกเราได้ดูกันหรือเปล่านะก็ต้องรอดูรอติดตามกันได้นะครับผมเนาะก็ เอามาสดบทเป็น GM ของเราครับ เป็นการเอานักมวยปล้ำ WWE AEW หรือสมาคมใดก็ตามที่พอจะหาทำ template ได้นะ มายำเป็นเนื้อเรื่องใหม่ๆ ให้ได้ดูกันทุกวันศุกร์แบบนี้นะฮะ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมนะ ก็ในสัปดาห์หน้าครับ The Bash นะ ก็มี 5 แมตช์ด้วยกันนะครับ ที่จะประกาศมานะฮะ ก็จะมีในส่วนของนะ AJ Styles ครับ จะเจอกับนักมวยปล้ำปริศนานะ ซึ่งชอนไมเคิลก็บอกเองนะว่านักมวยปล้ำคนนี้ไม่เคยเจอกับ AJ Styles มาก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันครับว่าจะเป็นใครนะฮะ มีแมตช์นะครับ ชิงแชมป์ United States Champion ฮะ แบบสามเส้า LA Knight ครับ เจ้าของแชมป์จะเจอกับจอนม็อกซ์ลีย์และแมตต์ริดเดิลนั่นเองนะฮะ แมตช์นะครับผมนะ หา Number One Contender ครับ สู่การชิงแชมป์ tag team ที่จะเกิดขึ้นใน Night of Champion นะครับผมนะ ใครชนะก็จะไปชิงนะครับผมแชมป์ tag team นะฮะ The Usos ครับจะเจอกับแชมป์คู่ tag team ปริศนาอีกแล้วนะ ก็ต้องรอดูกันอีกแล้วว่าคู่ tag team ปริศนาว่าจะเป็นทีมอะไรนะครับผมนะ แล้วก็จะมีโรมันเรนครับ เจอกับโซโลซิโกอาครับ ในกติกา Extreme Rules Match นะฮะ แล้วก็แมตช์สุดท้ายครับจะเป็น Ladder Match นะ หาแชมป์เส้นใหม่ของทางสมาคมนะฮะ ฝั่ง SmackDown นะฮะ ซึ่ง 6 คนครับจะมีในส่วนของนะแคเรนครอสครับ จอห์นซีนาดาร์บี้อัลลินครับนะโกเบิร์กครับผม มีเซธฟรีกินโรลลินส์นะ แล้วก็เซมิเซนนะครับผมนะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็รอดูรอติดตามกันได้ใน5 แมตช์ที่จะเกิดขึ้นใน The Bash นะครับผมเนาะก็หรือว่าจะเป็น Bash in the Beach อะไรแล้วแต่นะฮะ แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ละกัน ถ้าใครที่ชื่นชอบนะฮะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ